Best friends try, trying to hold around me.
รู้ว่ารักเธอ เย้ รู้ว่ารักเรา โอ้ยอีแรงมาอีกตัวแล้ว
Trying to hold around me.
เอ้า แล้วทำไมกูเปิดกล่องไม่ได้อะเอ้า เอ้า เอ้า ทำไมต้องเซ็นเซอร์รูปภาพด้วยอะน้องเขียวน่ารักจะตายบอกแล้ว เฮ้ยให้ทำอะไรอะอีหยังวะ <gasps> เก้าอี้รุ่นอลูมิเก้าอี้รุ่นอลูมิ เก้าอี้รุ่นอลูมิเนียม วู้นั่งได้ด้วยโอเค อีห่าโน้ตบุ๊กอย่างแพงมึงไปนั่งอยู่บนโน้ตบุ๊ก อีบ้า
ร้องยากชิบหายเพลงเนี้ย อึนจีแล้วขอโทษที่ทำเพลงเธอเสื่อมเสีย โอ้ยของหมดกำลังส่งมาได้เหม็นมาตรงเลย
หิว กินก่อน เอ๊ะอีหยังวะ ค้าง ลดเสียงเกมก่อน ใจเย็นใจเย็นอืออ๋ออ้าว โอ้ยรู้ว่ารักไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ รู้ว่าอยากกอดรู้ว่ารักเธอ อย่างอย่างอุ้ยรักโอ้โหรักตายห่าโอ้โหรู้ว่ารักเธอเย้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยกูเล่นแบบอะไรวะเนี่ยเอาเอานิ่งเฉยเอานิ่งนิ่งเอ้ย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  รู้ไหมว่ามันเจ็บ รู้ไหมว่ามันเจ็บไอ้ เฮ้ยเอานิ่งทำไมอ่ะ เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นรู้ว่าอยาก รู้ว่ารัก เจ็บ อีแรงเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มันตายยากจังวะ อะไรวะเนี่ยไอ้ไปเลยรู้มันรักเราเพราะฉะนั้นเธอไปไกลไกล ไกลไกลไกลอีกไกลอีกไกลกว่านี้ไม่ได้เลยอ้าว เออเออไปเอ้ยเละเอ้ยเอ้ยเอ้ยสามสิบสามกับฮีโร่บายโอ้ยอีแรงมาอีกตัวแล้ว มันกัดเป็นอย่างเดียวมันกัดเป็นอย่างเดียวโอ้ โอ้โอ้โอ้เหี้ยพอแค่นี้ บุยบุย